ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า คนไหนจ่ายเงินสมทบด้วยวิธีการหักผ่านบัญชีธนาคาร ควรมีเงินติดบัญชีไว้ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทก่อนวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน เพื่อป้องกันการสิ้นสภาพ ตามหลักแล้วผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หากขาดส่งเงินสมทบเป็นเวลา สาม เดือนติดต่อกัน หรือส่งไม่ครบ เก้า เดือนภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี จะถือเป็นการสิ้นสภาพผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทันที ฉะนั้นเพื่อป้องกันสิทธิการสิ้นสภาพ ทางสำนักงานประกันสังคมออกมาเตือนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่จ่ายเงินสมทบผ่านการหักบัญชีธนาคาร ให้นำเงินเข้าบัญชีก่อนวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ในจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วการชำระเงินสมทบสามารถชำระได้หลายช่องทางแล้วก็หลายวิธี ไม่ว่าจะชำระผ่านสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพ หรือสำนักงานแต่ละจังหวัดแต่ละสาขา หรือหักผ่านบัญชีเงินฝากธนาคารใน เจ็ด ธนาคาร คือธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทยธนชาติ ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารออมสิน หรือจะชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารหรือหน่วยบริการต่างๆ ดังนี้เลย ยังไงซะเพื่อป้องกันการสิ้นสภาพอย่าลืมจ่ายตรงเวลากันนะคะ